และผู้ตรวจราชการนะคะกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ลงพื้นที่นะคะติดตามการเตรียมความพร้อมและการใช้ประโยชน์ศูนย์พักพิงอุ่นไอรักในโครงการเฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่ศูนย์พักพิงรวมใจอุ่นไอรักตำบลมะลวนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวีรพันธ์ดีอ่อนผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตตรวจราชการที่ 5 ได้ลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมและการใช้ประโยชน์ศูนย์พักพิงรวมใจอุ่นไอรักในโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายอำเภอพุนพินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะลวนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่อบต.มะลวนให้การต้อนรับ สำหรับศูนย์พักพิงแห่งนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้รับการพิจารณาให้ดำเนินการจัดหาพื้นที่ที่มีความพร้อมสำหรับการก่อสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยที่มีพื้นที่ติดทะเลโดยสามารถรับรองผู้ประสบภัยนะคะรองรับผู้ประสบภัยได้ถึงจำนวน 300 คนค่ะ
ส่วนการใช้ประโยชน์จากกลุ่มศูนย์พักร่วมใจอุ่นไอรักในภาวะที่ไม่มีเหตุการณ์สาธารณภัยนั้น ได้มีการใช้ประโยชน์มาแล้วจำนวน 7 ครั้ง ใช้เป็นสถานที่กักโรคและศูนย์พักคอย เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 หรือการใช้อบรมในโอกาสต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน และในช่วงเดือนกันยายนนี้องค์การบริหารส่วนตำบลมะลวน ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุราษฎร์ธานี จะดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาและ บริการประชาชนพัฒนาเนื่องในวันมหิดล 24 กันยายน 2567 อีกด้วยครับ
จากการลงพื้นที่ ทำให้พบเห็นว่าการดูแล รักษาใช้ประโยชน์ ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และที่สำคัญก็คือ สามารถที่จะรองรับพี่น้องประชาชนในยามที่เกิดเหตุเพศภัย เกิดสาธารณภัยได้ไม่น้อยกว่า 300 คนนะครับ และที่สำคัญคือ ขณะนี้เนี่ย ถึงแม้ว่า จังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ภัยธรรมชาติรุนแรง แต่สถานที่อย่างนี้ก็ยังเป็นที่ จัดอบรมให้ความรู้ ทั้งเรื่องของอารยเกษตร ตลอดจนในเรื่องของการฝึกอบรมในเรื่องต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อพี่น้องประชาชน